ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงปีติจะชวนทุกคนมา เอ่อคือจริงๆแล้วตัดกิ่งตอน แล้วก็จะเอากิ่งตอนมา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 ชำในกระถางนะครับ ก็เลยอยากจะนั่งคุยกัน นะเพราะว่ากิ่งตอนตัวนี้ลุงพูดไว้หลายครั้งแล้วนะว่าลุงจะไปตัดแต่ไปตัดนี่คือหลายวันมากแล้วก็ไปถ่ายดูหลายรอบแล้วก็คือรากระบบรากก็เดินดีแล้ว แต่ว่าจริงๆวันที่ไปถ่ายนี่คือตกใจมากวันแรกนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ารากมันเริ่มสีดำแล้วเริ่มสีสีน้ำตาลไม่ใช่สีดำสีน้ำตาล เป็นสีที่มันไหม้แล้วมัน burning แล้วมัน burning ด้วยแสงอาทิตย์แล้วนะ แล้วพอมัน burn ปุ๊บรากมันก็จะกลายเป็นเน่า เน่าเสร็จก็กลายเป็นฟอสซิลแล้วก็กลายมาเป็นสีเดียวกันกับขุยมะพร้าวหรือวัสดุ ในการตอนนี่เองนะ เนี่ยด้านนี้ด้านนี้โดนแดดนะครับเพราะว่า แดดมันจะเผามาด้านนี้แล้วก็แต่ว่าด้านล่างเนี่ยรากยังสดใสอยู่นะครับมันไปต่อได้สบายๆ ก็เลยโชคดีมากวันนี้นึกได้ก็เลยต้องไปตัดกิ่งตอนมาสมส่วนส่วนต้นนี้ก็ ก็ระบบรากสวยสีชมพูเลยแล้วก็มีอย่างอยากให้ทุกคนเห็นกันก็คือ เอ่อดอกของ Boswellia dioscoridis นะครับนี่คือดอกของเขา เอ่อเอ๊ะทำไม มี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 ข้อสงสัยสำหรับตัวเองบ้างนะเมื่อก่อนนะก็คือว่า ทำไมเวลาเราตอนต้นไม้เวลาเราคว้านกิ่งเสร็จแล้วหลังจากนั้นมันชอบออกดอก นะแล้วก็บางครั้งก็ติดผลซะด้วยซ้ำไป ก็เพราะว่าเหมือนกับว่ามันตกใจหรือมันกลัว ตามความเข้าใจของลุงนะ มันต้องการรักษาเผ่าพันธุ์ของมันมันต้องการ คือ คือฉันตกใจอะว่าฉันโดนคว้านกิ่งอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การตัดน้ำ <coughs> จากต้นแม่เนี่ย ขึ้นไปหาเนี่ย ก็คือเห็นไหมครับ ลักษณะก็คือ ที่ที่ที่กิ่งอ่ะที่นี่เนื้อไม้อ่ะ มันมันแห้งไปแล้วนะมีแต่เปลือกเท่านั้นแหละที่ยังสดอยู่แต่ตัวนี้เป็นชิ้นล่างนะครับไม่ใช่ชิ้นบน ชิ้นบนยังสดใสแล้วก็ออกรากมาแต่ว่าชิ้นล่างเนี่ยที่คว้านกิ่งตรงเนี้ยที่เราคว้านตรงเนี้ย แล้วชิ้นล่างเนี่ยมันเริ่มทิ้งตัวแล้ว นะครับ พอมันเริ่มทิ้งตัวปุ๊บมันไม่ได้ส่งน้ำขึ้นไป พอมันไม่ได้ส่งน้ำขึ้นไปตามท่อน้ำเลี้ยงอ่ะ ก็กลายเป็นว่าตัวนี้ก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วก็กระตุ้น ให้ตัวเองเกิดรากขึ้นมาเพื่อรักษากิ่งไว้เพื่อรักษาตัวเองไว้เพื่ออย่าให้ตัวเองตาย นะก็จะประมาณอย่างนี้แหละคือสิ่งที่ลุงเข้าใจ หลังจากนั้นพอสร้างรากขึ้นมาแล้วนะ ก็เกิดอะไรขึ้นมาก็เกิดว่าเฮ้ย สิ่งที่เราจะไปต่อได้ก็คือการ แตกแตกยอดออกมาใหม่แล้วก็สร้างดอกขึ้นมาเพื่อที่จะติดเมล็ดแล้วก็ ให้เมล็ดร่วงโรยต่อไปโดยที่ มั่นใจได้ว่ากิ่งนี้อาจจะรอดหรือไม่รอดอะไรประมาณนี้นะก็คืออย่างน้อยๆก็เมล็ดเนี่ยไปหล่นแล้วก็รอดนะ นี่คือการรักษาเผ่าพันธุ์หรือสัญชาตญาณของต้นไม้ที่มัน มันสื่อสารกับเราแล้วมันบอกเราด้วยวิธีการแบบ แบบธรรมชาตินะ ลุงก็เลยเนี่ยมาเล่าให้ฟังเรื่องแค่ประมาณนี้แหละแต่ว่าวันนี้ลุงจะเอา ตุ้มตอนสองตุ้มเนี้ยมาแกะแล้วก็ใส่กระถางนี้ เพื่อที่จะชำไว้ให้ ให้มันเจริญเติบโตต่อไปนะครับลุงเตรียมดินมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลุงจะเอากล้องมาตั้งแล้วก็จะได้ทำนะให้ดูนะครับ หลังจากที่ตัดมาแล้วก็ นี่บอกว่าการเตรียมดินที่จะปลูกเนี่ย มัน มันต้องใช้ดินที่ระบายน้ำดี <coughs> คำอธิบายในการ ที่จะบอกว่า ระบายน้ำดีหมายถึงยังไงก็คือว่า อันนี้ต้องฟังดีๆนะครับแล้วก็เป็น keyword เลยนะเป็น keyword สำคัญเลย การระบายน้ำดีความหมายก็คือว่า เทน้ำลงไปเนี่ย ลดน้ำลงไปตรงเนี้ย น้ำหายไปเลยอย่างเงี้ยนะ น้ำจะหายไปเลยนะครับเพราะว่าตูดกระถางมันมีรูอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยมันเป็นรู ไม่ต่ำกว่าสิบรูนะครับ พอน้ำมันลงไปปุ๊บ แล้วก็ให้มันหายไปอันนั้นคือ การระบายน้ำดีการปลูกต้นมดยอบหรือการปลูกต้นกำยาน เขาต้องการการระบายน้ำที่ดีเพราะว่า น้ำจะได้ไม่ขังแล้วก็ไม่เกิดเชื้อราแล้วก็ไม่แช่ทำให้รากเน่าเหมือนกับอย่างเงี้ย นะครับสาเหตุที่ทำให้รากเน่าเนี่ย หนึ่งอย่างก็คือแดดเผา สองก็คือแช่น้ำนะครับ อันเนี้ยเข้าฤดูฝนมันก็จะมีน้ำอย่างที่เห็นนะเห็นไหมครับ มันก็จะมีความชื้นเข้าไปอยู่ในตุ้มเนี้ย นะพอสมควรแหละ คราวนี้เรามาลุยกันเลยว่า เรามาทำกันเลยว่าเราจะ หลังจากที่เตรียมดินมาดินระบายน้ำดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีฮิวมัสมากมายไม่จำเป็นต้องมีสารอาหารอะไรมากมายหรอกครับเพราะว่า เดี๋ยวค่อยไปเติมเอาทีหลังก็ได้นะครับค่อยไปเติมเอาทีหลังเพราะว่า อย่าคิดแทนพืชว่าเขาต้องการตัวนั้นเขาต้องการตัวนี้ไม่เหมือนมะนาวบ้านเรานะครับ เพราะว่านี่คือต้นกำยานซึ่งมันอย่างที่บอก มันมาจากเกาะที่ประหลาดที่สุดในโลก แล้วก็อย่างที่ภาพภาพที่เราเคยเห็นเห็นกันก็คือต้นไม้เนี่ย ต้นกำยานเหล่านี้ มันเกิดบนก้อนหินนะอ่ามันเกิดบนก้อนหิน แล้วก็มันกินน้ำค้าง นะครับ เพราะว่าน้ำค้างจะมีมากมีน้อยก็อย่างที่บอกแหละว่าฝนตกน่าจะปีละครั้งถึงสองครั้งเองมันก็ไม่ได้ตกบ่อยๆ นะครับแต่บางปีก็อาจจะตกเยอะนะไม่แน่ใจ ก็ อย่างที่ทราบกันว่า มันเป็นไม้ที่ประหลาดแล้วมันชอบเป็นไม้ที่เก็บน้ำไว้ในลำต้นของมันอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันมา แล้วมันขังมันก็จะทำให้มันแฉะแล้วก็เน่านะครับ มันก็จะทิ้งตัวไป ฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยว่า หลังจากที่เราทำความรู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจว่า วัสดุปลูกเนี่ยจะต้องทำแบบไหนเป็นยังไงนะก็คือระบายน้ำดีนะแล้วเราก็มาเริ่มทำกิ่งตอนกันเลย อย่าลืม <coughs> วิธีการจับกิ่งตอนนะ ตุ้มตอนเนี่ย เราจับแบบนี้นะเห็นรากมันไหมรากมันออกแล้ว วิธีการจับก็คือจับให้แน่นนะครับกดให้แน่นอย่ามากนะพอคลายๆตัวแล้วก็ เอากรรไกรจิ้มลงไปตัด เนี่ยกรรไกรลุงอาจจะไม่คมเท่าไหร่ เนี่ยถ้ากรรไกรไม่คมทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่า มันจะไปกระทบกระเทือนต่อระบบราก นะ ฉะนั้นก็คือ อย่าเลียนแบบลุงใช้กรรไกรที่ไม่คมมานะครับ ก็พยายามใช้กรรไกรที่คม กรรไกรนี้เป็นกรรไกรที่นานมากแล้วก็ ตัดไม่ค่อยขาดซะด้วยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยอย่าพยายามให้รากมันเคลื่อนนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่กรรไกรไม่คมเนี่ยรากจะเคลื่อนนะ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็คือตัดเสร็จแล้ว จริงๆอ่ะ เราต้องใช้กรรไกรที่คมนะ กรีดเข้าไปจิ้มเข้าไปแล้วก็ตัดออกแต่กรรไกรลุงไม่คมเลยวันนี้นะมันมีอีกอันนึงไม่รู้ไปไหน นะก็คือค่อยๆแกะออก ถ้ากรรไกรคมเนี่ยมันก็จะออกไปหรือไม่ก็คัตเตอร์นะครับค่อยๆกรีดกรีดกรีดนะ เนี่ยแล้วก็แกะออกตามร่องของมันตามรอยของมันนะนะครับ ค่อยๆดึงออกนะ หลังจากนั้นก็ฟื้นลอกออกมาเห็นระบบรากไหมครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ก็คือระบบรากแล้วก็ทุกอย่างอยู่แบบนี้ หลังจากนั้นที่เราได้มาเนี่ยระบบรากเนี่ยยังสมบูรณ์นะยังแข็งแรงแต่ระบบรากตรงนี้น่ะมันเปื่อยไปแล้วนะครับเนี่ยมันเปื่อยแล้วนะเนี่ยเห็นดำๆอย่างเงี้ยมันเปื่อยแล้วนะมันยุ่ยๆแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็คือไปต่อไม่ได้แต่ว่า ส่วนมาก ส่วนมากระบบรากก็ยังดีอยู่ ก็โอกาสรอดก็จะมีสูงฉะนั้นเราก็เอามาชำต่อ นะครับวิธีการชำก็คือขุดดินขึ้นมาตรงเนี้ย ให้มันลงไปถึงสักครึ่งกระถางนะครับเนี่ยครึ่งกระถางตรงนี้นะ พอไปถึงครึ่งปุ๊บเราก็ใส่ลงไปเลย นะ ใส่ลงไป นี่ยังไม่ได้นั่นเลย ก็ทำรูลงไปนะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็กลบดิน กลบดินเนี่ยพยายามกดด้านข้างนะครับอย่ากดตรงนี้นะ อย่ากดตรงต้นนะตรงตรงรากนะครับกดด้านข้างให้ลงนะครับ สังเกตดูไหมครับว่าตอนแรกลุงจะเอาดินมาแล้วดินเต็มพอดี แต่พอลุงใส่กิ่งลงไปปุ๊บลุงก็กดลงไปเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วกดให้แน่นนะครับแล้วเราก็ เอาไปรดน้ำนะครับเรียบร้อยแล้วก็มาต่อกิ่งที่สอง ซึ่งกิ่งที่สองก็ <coughs> ระบบรากก็เดินดีพอสมควร นะครับ วิธีการก็คือตอนแรกเลยก็คือจิ้มกรรไกรเข้าไปแล้วก็ตัดกิ่ง เนี่ย จริงๆถ้ากรรไกรมันคมนะ มันก็จะตัดทีเดียวนะครับ ลองเลือกจิ้มกรรไกรลงตรงที่มันไม่มีรากนะครับเพราะว่าถ้าเราจิ้มไปตรงมีรากเนี่ยมันจะโดนรากแล้วทำให้รากขาดได้ ฉะนั้นจิ้มลงไปจิ้มกรรไกรเข้าไปในถุงแล้วก็ตัด อันนี้ตัดง่ายมากนะครับเนี่ย หลังจากที่ตัดเรียบร้อย <coughs> หลังจากที่ตัดเรียบร้อยก็ ก็มาลอกพลาสติกออก ลอกถุงพลาสติกออก วิธีการลอกถุงพลาสติกก็ต้องเบาๆนะครับ เอากรรไกรตัด เพื่อที่จะเปิดทางให้ให้การให้การกรีดได้ง่ายๆขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบานะครับแล้วก็ถ้ากรรไกรคมจะดี หรือมีดคมคัตเตอร์อย่างเงี้ยจะดี หลังจากนั้นก็เนี่ยเห็นไหมครับลอกออกมา ลอกพลาสติกออกมารากยังอยู่นะ เนี่ยค่อยๆดึงออกมาจากกระถางให้ดึงออกมาจากตุ้มตอน ดึงเบาๆนะครับดึงเบาๆแล้วก็ แล้วก็ดึงออกค่อยๆเบาๆออกมานะเพราะว่ามันจะมีรัดอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับโอเคนี่เรียบร้อยแล้วออกมาแล้วนะเนี่ย ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างครบสมบูรณ์ตรงนี้ไม่เป็นไรดึงทิ้งก็ได้นะครับเพราะรากมันอยู่สูง คือระบบรากของต้นไม้มันไม่ใช่ชูไปหายอดมันต้องลงดินใช่ไหมครับ ฉะนั้นก็ดึงออกได้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว สำหรับใครก็แล้วแต่ นะครับ หลังจากนั้นที่เราก็เอามาลงดินต่อเดี๋ยวลุงจะคุยถึง เรื่องอื่นต่อไปนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็กดลงไป สำหรับใครที่ซื้อต้นไม้ไปแล้ว อยากจะตอนกิ่งขยายพันธุ์ก็ กลับมาดูคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะครับว่าวิธีการตอนตอนยังไงนะแล้วก็ทำอย่างไรนะครับ ให้มัน เอ่อ เราจะขยายพันธุ์ยังไงเพื่อที่จะให้มัน ไม่เสียหายแล้วก็ไม่เสีย กิ่งโดยปริยายนะครับก็ ก็มากลับมาดูคลิปแล้วก็มาดูวิธีการทำได้หรือไม่ก็ <coughs> มีคำถามส่วนใดตรงไหน ที่ยังสงสัยก็สอบถามลุงเข้ามาเดี๋ยวลุงจะทำคลิปแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆแต่ เมื่อเช้านี้ลุงก็ลงไปแล้วนะว่าเป็นเป็นช็อตนะ ว่าวิธีการตัดตัดยังไงไปตัดตอนไหนนะก็ก็ไม่ได้ไม่ได้เอามารวมคลิปเพราะมันเป็นคลิปสั้น แล้วก็คลิปคลิปสูงนะครับตอนนี้เป็นคลิปยาว ผมก็เลยเอามาทำให้ยาวๆให้ทุกคนเห็นหลังจากนั้นก็รดน้ำปกตินะครับแล้วก็ไปวางไว้ จะร่มหรือแดดไม่ซีเรียสนะครับจะร่มหรือแดดไม่ซีเรียส ตอนแรกที่มานี่ดินจะเต็มกระถางใช่ไหมครับ แล้วพอลุงกดลงไปเนี่ยกดข้างๆข้างๆข้างๆแล้วก็ยึดให้มันแน่นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจะแน่นเลยนะ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีไม้อะ เอาไม้มาปักลงตรงนี้นะครับ ปักลงข้างๆนี้อย่าให้มันโดนตุ้มนะครับ เพราะเรากะประมาณได้ว่าตุ้มมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ลงตรงนี้เสร็จแล้วก็ปักไม้ขึ้นมาแล้วก็รัดรัดอย่าให้ต้นมันโยกนะครับ เพราะว่าหมาแมวหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นขึ้นได้ก็คือมันไปโดนกิ่งแล้วก็กิ่งอาจจะ อาจจะล้มหรืออาจจะโค้งงอไปแล้วคราวนี้ถ้าเกิดการเคลื่อนไหวขึ้นขณะที่รากเขายังไม่ได้ออกจากตุ้มมามามาในกระถางเนี่ย มันก็จะเกิดการชะงักของต้นไม้ได้นะครับ ต้นกำยานของเราได้นะ อ่าแล้วก็ มันก็จะประมาณอย่างนี้แหละในการทำต้นไม้นะครับลุงทำเรื่อยๆ ทำไมลุงถึงใส่กระถางแปดนิ้วเพราะว่า กระถางเนี่ย รากมันเดินมาเนี่ยมันขยายได้พอสมควรในประมาณสามเดือน สองถึงสามเดือนนะครับถ้าสองถึงสามเดือนนี่รากมันก็จะเริ่มเต็มกระถางแล้วต้นมันก็จะเต็มได้ดีถ้าหลังจาก สองถึงสาม เดือนต่อไปเราก็จะไปปลูกลงดิน หรือ ไอเดียตัวนี้ลุงทำไว้ขายนะครับเพราะว่า มีลูกค้าสั่งไว้ว่าต้องการต้นใหญ่ๆ ที่พร้อมเอาไปแล้วก็ไปปลูกเลยที่แข็งแรง <coughs> ไม่เอาต้นเล็กเพราะว่าต้นเล็กมีอัตราเสี่ยงสูงนะ ก็อยากจะได้ต้นใหญ่ๆก็ต้นใหญ่ๆต้นอย่างนี้ก็ ก็ส่งไปรษณีย์หรือเคอรี่ได้นะครับ ก็ใช้กล่องใหญ่ๆแล้วก็เหมากล่องไปนะกล่องละหนึ่งต้นหนึ่งต้น ก็โอเคนะครับประมาณนี้ค่าขนส่งก็ไม่ได้ไม่แพงนะครับว่า ถ้ากระถางรุ่นนี้แล้วก็ต้นสูงกว่านี้นะเพราะว่า <coughs> อนาคตมันก็ต้องสูงกว่านี้อยู่แล้วเพราะมันมันแตกยอดออกมาเนาะ ถ้าสูงกว่านี้ก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซน ก็ค่าขนส่งก็ยังแปดสิบบาทเท่าเดิมก็โอเคไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่ไปรษณีย์ดูแลดีมาก อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมต้องทำแบบนี้ไม่ได้ใส่กระถางเล็กๆหรือกระถางสี่นิ้ว หรือกระถางหกนิ้วนะครับเพราะรากมันเต็มเร็วมากกระถางสี่นิ้วหกนิ้วเนี่ยมันรากมันเต็มเร็วแล้วก็มันก็ พอรากมันเต็มกระถางปุ๊บมันก็จะชะงักนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นไม้ไม้ค่อนไม้ยืนต้นที่เป็นไม้อวบน้ำยืนต้นนะครับ ฮะก็คือจะประมาณแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวลุงจะ เอาไปรดน้ำ <coughs> ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากจะรู้เรื่องอะไรลุงจะทำคลิปให้ดู เรื่อยๆในทุกๆวันนะครับอย่าลืมถามลุงเข้ามาได้แล้วก็ทักทายลุง ทุกๆคอมเมนต์มีความหมายทุกๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ